หนึ่งว่า สุญโยสโบ สุญโยสโบ คือความว่าง ว่างจากบุคคล ว่างจากสิ่งของ สุญโยสโบ สุญโยสโบ ไม่เป็นของไม่เป็นของของใคร แล้วก็ไม่มีใครเป็นเจ้าของด้วย กายนี้กับจิตใจอันนี้ ไม่เป็นของใคร แล้วก็ไม่มีใครเป็นเจ้าของด้วย มันว่างจากตรงนี้ เพราะว่าจิตใจก็เป็นจิตใจอย่างนั้นเอง ไม่ใช่คน เพราะว่าร่างกายก็เป็นเพียงธาตุสี่ ที่มีวัฏจักรของการแก่การเจ็บการตาย หรือตายก่อนแก่ก็ได้ เพราะสภาพทั้งหลายนี้เป็นเพียงสักแต่ว่าธาตุที่เป็น ของของโลกอยู่ดังเดิม สุญโยสโบ ไม่เป็นของของใครและก็ไม่มีใครเป็นเจ้าของด้วย หากเป็นจิตเป็นใจไปอย่างนั้นเอง หากเป็นร่างกายไปอย่างนั้นเอง ย้อนกลับเข้ามาที่จิตใต้สำนึกของเรา คำว่าตัวตนที่แท้จริงไม่ได้มีอยู่จริง เพราะว่าจิตใจนั้นเป็นของว่าง เพราะว่าเนื้อหนังร่างกายนี้เป็นของที่หาสาระแก่นสารอะไรไม่ได้มากนัก เพราะว่าไม่เที่ยง วันวันหนึ่งมีความรู้สึกแปรปรวนเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ เดี๋ยวสบายเดี๋ยวไม่สบาย เดี๋ยวเจ็บตรงนั้นเดี๋ยวปวดตรงนี้ เดี๋ยวเหนื่อยเดี๋ยวเมื่อยเดี๋ยวพอดีเดี๋ยวไม่พอดี สังเกตได้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างนั้น ตัวตัณหานี่มันจะอาศัยร่างกายนี่นะเป็นเรือนเพาะชำ นี่ตัณหาภายในจิตนั่นนะ มันอาศัยร่างกายนี่แหละเป็นเรือนเพาะชำเป็นอย่างดีเลย มันเจริญงอกงามได้ไง ความอยากทั้งหมดทั้งมวลนี้นี่ว่าตัณหาความอยาก ความอยากทั้งหมดทั้งมวลนี้มันปลูกเพาะไว้อยู่ในร่างกายนี้นะ มันมีความอยากมันมีความต้องการ อยากดื่มอยากกินอยากนั่งอยากนอนอยากยืนอยากเดิน อยากได้อย่างนั้นอยากได้อย่างนี้ อยากได้ทรัพย์ อยากได้ปัจจัยสี่ เพื่อที่จะเอามาเยียวยารักษาบำรุงบรรเทากัน เราจะสังเกตเห็นว่าความอยากทั้งหมดทั้งมวลนั้น มันจะเป็นภาคของร่างกายนี้ แต่ว่าความเป็นร่างกายนี้นั่นคือธรรมชาติของมัน แต่ตัวจิตที่ไม่เข้าใจความหมายหรือไม่เข้าใจกิริยาอาการนั้น มักจะยึดเอาว่าเป็นของของตัว ก็คือสมุทัยตัณหาตัณหาสมุทัย สมุทัยตัณหาตัณหาสมุทัย เพราะเหตุว่าตัณหาคือสมุทัย คือสมมติ สมมติตัวนี้มันเกิดขึ้นจากอะไรเกิดขึ้นจากความไม่รู้ เพราะจิตใจเนี่ยมันขาดความฉลาด มันรู้สึกรับรู้ได้แต่มันไม่ฉลาด มันจึงยึดถือเอาว่าเป็นชีวิตของเราเป็นตัวของเราเป็นจิตเป็นใจของเรา แท้ที่จริงแล้วนะ มันหากเป็นจิตเป็นใจเป็นอย่างนั้นเอง มันหากเป็นร่างกายเป็นอย่างนั้นเอง สุญโยสโบสุญโยสโบเนี่ย มันว่างจากบุคคล ว่างจากวัตถุสิ่งของเพราะสิ่งต่างๆเหล่านั้นเป็นเพียงสักแต่ว่าธาตุเท่านั้น เป็นธาตุจิตจิตธาตุหรือเป็นวิญญาณธาตุ อย่างที่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ เทศนาไว้กับพระภิกษุในเชตวันวนารามว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เธอทั้งหลายเห็นเจ้าวานรนั้นไหม เห็นพระเจ้าข้า เจ้าวานรตัวนั้นมันกระโจนไปจับกิ่งไม้นั้น แล้วมันก็ละจากกิ่งไม้นั้น ไปกระโจนจับกิ่งไม้อื่นแล้วมันก็ละกิ่งไม้นั้นไปกิ่งไม้อื่นทำอย่างนี้อยู่เรื่อยๆไป จะว่าจิตก็ดีจะว่ามโนก็ดี จะว่าวิญญาณก็ดี ก็เหมือนเจ้าเจ้าวานรตัวนั้น ที่กระโจนจากกิ่งไม้หนึ่งสู่กิ่งไม้หนึ่ง ไปจับกิ่งไม้นั้นละทิ้งจากกิ่งไม้นั้นไปจับกิ่งไม้อื่นละทิ้งกิ่งไม้นั้นจับกิ่งไม้อื่น จิตใจของเราก็เหมือนกันนะ เดี๋ยวคิดอย่างนั้นเดี๋ยวคิดอย่างนี้ บางทีไม่ได้เจตนาที่จะคิดเรื่องนั้นนะ สัญญาอารมณ์สัญญาความจำได้หมายรู้ มันผุดขึ้นมา บางคราวก็คิดถึงสมัยวัยเด็ก บางคราวก็คิดถึงสมัยการโน้น บางคราวก็คิดถึง อนาคตเผื่อว่าอยากให้เป็นอย่างนั้นน่าจะเป็นอย่างนี้มีอย่างนั้น ดูก่อนภิกษุทั้งหลายว่า ขันธ์ห้าในอดีตก็ดับไปแล้ว ขันธ์ห้าในอนาคตก็ดับไปแล้ว และขันธ์ห้าในปัจจุบันนี้ก็ดับไปแล้ว ทำไมว่าดับไปแล้วภาวะความรู้สึกตัวนั้นน่ะรูปก็อยู่ในความคิดนั่นแหละ เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณก็อยู่ในความคิดนั่นแหละ ไม่มีตัวหรอกแต่มันเป็นเรื่องเป็นราว เรียกว่าทุกขทุกขณะที่มันปรากฏขึ้นนี้มันเกิดดับเกิดดับอยู่นั่นเอง บางคราวมันก็คิดดีไปยึดถือก็อารมณ์ดีไป บางคราวก็คิดร้าย บางทีก็จับผิดผู้อื่นให้โทษผู้อื่น เทียบเคียงผู้อื่น เขาไม่ดีอย่างเหมือนอย่างเราเขาไม่ได้ฉลาดเหมือนอย่างเรา เราฉลาดกว่าเขาอย่างนี้เป็นต้น มันไม่พูดอ่ะแต่มันคิดมา นี่เราว่าการดีการร้าย ภายนอกสังคมโลก ก็กล่าวดีกล่าวร้าย สรรเสริญเยินยอกันบ้าง ส่อเสียดกันบ้าง นินทาว่าร้ายกันบ้างพูดในทางที่ดีบ้างพูดในทางที่ร้ายบ้าง นี่คือโลกธรรมแปด ส่วนสภาพร่างกายก็ บางวันก็สบายดีอยู่ บางวันก็สบายซะส่วนนิดหน่อย บทจะเจ็บก็เจ็บขึ้นมา บางคราวก็เจ็บท้องอยู่ดีๆก็เจ็บท้องอยู่ดีๆก็เจ็บศีรษะเจ็บหัว เจ็บตามมือตามเท้าเจ็บตามเส้นตามเอ็น บางคราวก็ไม่เป็นอะไรเลย พอไปได้มาได้ บางคราวก็หิวบางคราวก็กระหาย บางคราวก็จะต้องถ่ายหนักถ่ายเบา มันจำกัดกาลเวลาไม่ได้เลย แล้วแต่มันจะเกิดขึ้น นี่คือธรรมชาติของมัน ธรรมชาติของมัน เป็นผู้มีสติเพียรเพ่ง เป็นผู้มีสติปัญญาเพียรเพ่งเห็นกายในกายอยู่ เป็นผู้มีสติปัญญาเพียรเพ่งเห็นเวทนาในเวทนาอยู่ เป็นผู้มีสติปัญญาเพียรเพ่งเห็นจิตในจิตอยู่เป็นผู้มีสติปัญญาเพียรเพ่งเห็นธรรมในธรรมอยู่ ว่ากายเวทนาจิตธรรมนี้เป็นสพเพธัมมาอนัตตา ให้เราทำอย่างนี้บ่อยๆหรือคิดอย่างนี้บ่อยๆหรือการใช้สติระดับธรรมดาที่เรามีกันอยู่นะ สติที่ดำเนินชีวิตเนี่ย บางทีใช้ขับรถบ้าง ยืนเดินนั่งนอนหยิบจับพูดคิดอะไรต่างๆนี้ สติระดับธรรมดานี่มันก็มีหมดนะมีกันทุกคนนะ ถ้าไม่มีสตินี่ขับรถไปตามทิศทางต่างๆไม่ได้ หรือจะไปในสถานที่นั้นมันก็ต้องมีความระลึก อันนี้คือสติระดับที่เราใช้ดำรงชีวิต แต่เราก็ผันตัวสติตรงนี้นะ จากการระลึกรู้อยู่ในการรับผิดชอบหน้าที่ของชีวิตในการดำรงชีวิตนี้ หันเข้ามาหาร่างกายเรา สังเกตดูร่างกายเรา สังเกตดูจิตใจตัวนี้เรียกว่าดูจิตดูใจ ดูร่างกายของตน ร่างกายไม่มีอะไรมากหรอก อย่างเช่นการกินเนี่ย การรับทานอาหารการกินข้าวกินน้ำเนี่ย การกินข้าวกินน้ำการยืนการเดินการนั่งการนอนนี่นะ การถ่ายหนักถ่ายเบาชำระล้าง ผัดผ้าผัดผ่อนซักผ้าซัก แพรแบบนี้นะ มันคือธรรมชาติของร่างกายทั้งหมดนะ ไอ้ตัวจิตเนี่ยมันไม่ใส่เสื้อผ้าสักตัวนะ ไอ้ตัวจิตมันยังไม่กินข้าวสักคำนะ ไอ้ตัวจิตมันยังไม่ได้กินน้ำสักคืนเลย มันไม่ยืนไม่เดินไม่นั่งไม่นอนหรอก ไอ้ตัวจิตนี่นะ มันไม่กินข้าวมันไม่หิวข้าวมันไม่หิวน้ำนะธรรมชาติของตัวจิตนะ นอกส่วนต่างนอกส่วนไอ้ นอกนั้นเป็นส่วนของร่างกายทั้งนั้นเลย อย่างรับทานอาหารนี่เป็นเรื่องของร่างกาย รับทานยานี่เป็นเรื่องของร่างกาย ใส่ผ้าเสื้อแขนสั้นแขนยาวกางเกงขาสั้นขายาว อาบน้ำชำระล้างเป็นผ้าของร่างกายทั้งหมดเลย ธรรมชาติของมัน มันต้องผ่อนปลนกันไปอย่างนั้น ต้องบรรเทากันไปอย่างนั้น แต่ส่วนจิตนี่มันไม่นอนด้วยซ้ำไป มันหลับไม่เป็นหรอก มันได้แต่คิดได้แต่รู้ได้แต่จดจำเท่านั้นนะ แต่ข้อพิเศษของมันก็คือสามารถฝึกให้มันนี้ สังเกตเห็นภาวะต่างๆได้ คือฝึกให้มันมีปัญญา เห็นความเป็นจริงนี่นะ แต่ถ้าไม่ฝึกพิจารณาแยกกายแยกจิตเนี่ยแยกเพื่อทราบเท่านั้นเองเพื่อทราบเท่านั้นเองว่ามันเป็นของมันอยู่แบบนี้มันแก่มันเจ็บมันตายอย่างนี้ มันเป็นธาตุอย่างนี้ เดี๋ยวเป็นคนที่ตายแล้วกลายเป็นธาตุคนที่ไม่ตายก็เป็นธาตุอันเก่านะผู้หญิงผู้ชายนะ เป็นดินดำดินแดงดินขาวดินเหลืองนะ ผิวผิวเนื้อดำแดงเนี่ยผิวเนื้อดำอย่างนี้เป็นต้น ผิวขาวเหลืองอย่างนี้เป็นต้น มันก็เหมือนดินนะเหมือนก้อนดินนะก้อนดินดำก้อนดินแดงนะ อัตภาพร่างกาย ในภาคของร่างกายนี้มันดื่มมันกินมันใจหนักใจเบามันเปลี่ยนอิริยาบถสี่ มันต้องการการพักผ่อนมันต้องการการผ่อนปลนนี่คือธรรมชาติของร่างกายจนกว่ามันจะตายไป แต่ในส่วนของตัวจิตเนี่ยมันกินไม่เป็นหรอก มันจะกินข้าวคำหนึ่งก็ไม่เป็น มันไม่รู้สึกกินข้าวแต่สมัยมันกินข้าวไม่เป็นหรอก น้ำก็เหมือนกันมันไม่ได้กลืนเข้าไปสักกลืนเลย ไอ้ที่กินข้าวกินน้ำเป็นเรื่องของร่างกายทั้งหมดเลย จนกว่ามันจะตายไป เสื้อผ้าตัวหนึ่งก็ไม่มี ไอ้ตัวจิตนี่นะ ถ้าว่าตัวจิตเนี่ยมัน โตเองไม่เป็น มันโตไม่เป็น มันแก่ไม่เป็นมันเจ็บไม่เป็นมันตายไม่เป็น อันนี้ฝึกให้มาเรียนรู้นะ มันไม่แก่ไม่เจ็บไม่ตายนะ มันมีแต่รู้ ไอ้ตัวเจ็บกับตัวตายนี่เป็นเรื่องของร่างกายเท่านั้นเลย แต่พอมันหลงเนี่ยมันเข้ามาอยู่กับสภาพร่างกายนี่มันต้องได้รับอิทธิพลด้วยนะ ร่างกายมันต้องการการพักผ่อนนอนหลับตัวจิตมันก็หลับไปด้วย พอมันผสมเข้าคนกันตั้งแต่ ตั้งแต่ วันที่มันมาปฏิสนธิวันแรก จากการละ เรียกว่าน้ำล้างเลือด น้ำมันหยดเดียว ของบิดามารดาเนี่ย ไอ้ตัวจิตนี่มันเข้าไปปฏิสนธิแล้วจากการละเนี่ยเป็น กัมพูชากัมพูชาเป็นก้อนตัวนะ คณะขะคนเข้ากัน ระหว่างตัวจิตกับธาตุสี่นี่ ก็ถูกไฟของมารดานะ หล่อหลอมกันเข้าดินน้ำลมไฟนะไอ้ตัวจิตกับดินน้ำลมไฟนี้ มันประสานกันเข้าจะมีความรู้สึกทั่วสภาพร่างกายของเรานะ มันอยู่มันอยู่ตาม ตาม เนื้อตามหนังตามจุดต่างๆมันรู้สึกได้หมดเลยตัวจิต เว้นไว้แต่ปลายเส้นผมนะกับปลายเล็บนะเวลาเราตัดไม่รู้สึกเจ็บนะ นอกนั้นมันแทรกซึมรับรู้ได้หมดเลยทุกอย่างเลย เจ็บตรงนั้นปวดตรงนี้นะ ไอ้ตัวจิตนะเพราะมันหล่อล้อมเข้าตรงนั้น คราวนี้การพิจารณาแยกธาตุแยกขันธ์คือว่าแยกวัฏจักรของร่างกายเป็นอย่างไร หน้าที่ของร่างกายเป็นอย่างไร มันต้องการอะไร เรื่องปัจจัยสี่อันนี้เป็นต้น ปัจจัยสี่มันก็รวมอยู่ในเงินทองกองสมบัตินั่นแหละ พอจะใช่จริงๆในข้าวมันก็กินแค่อิ่มนะ น้ำมันก็กินแค่ดับกระหายเท่านั้นนะ ผ้าผ่อนมันสบายเหมือนกันเรียกว่ามันประสงค์ร้อนประสงค์เย็นเนี่ยร่างกาย มันแก่มันเจ็บมันไข้นะมันก็ตายในที่สุดเยียวยาไม่ได้นะ หมดอายุสังขารแล้ว ตายแล้วมันก็เกิดไม่กระโดดเลยนะ ไอ้ตัวจิตตัวใจนี่มันตายไม่เป็นมันแก่ไม่เป็นมันเจ็บไม่เป็นนะมันโตเองไม่เป็นต้องช่วยมัน ก็ใช้สติปัญญานี่แหละเหมือนกับเราดูแลลูกดูแลหลานนะ มันยังเด็กเล็กอยู่นี่ก็ต้องคอยระมัดระวังคอยดูช่วยมัน บางทีมันจับอะไรเข้าปุ๊บมันก็คว้าเข้าปากปั๊บเลยมันไม่ยังไม่รู้ความนะ ก็ต้องใช้ ใช้ ปู่ย่าตายายใช้พ่อใช้แม่เนี่ยนะคอยดูแลลูกนะ ไอ้ตัวจิตนี้ก็คือเป็นเด็กน้อยนะนะ เด็กน้อยนะ มันยังไม่รู้ความนะ พ่อแม่ของมันก็คือสติปัญญานั่นนะ เอาสติปัญญานั้นเป็นพ่อแม่มันนะ เรียกว่าดูจิตดูใจตัวเองนะ สอนเพื่อให้ทราบว่าวัฏจักรของร่างกายเป็นอย่างไร วัฏจักรของจิตเป็นอย่างไร ทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้มันสำคัญอยู่ที่จิตเลยนะ ไอ้ตัวจิตนี่เป็นผู้ให้ความหมายมันนะ แล้วสิ่งที่มันให้ความหมายมันเป็นสมมติทั้งนั้นเลย เป็นของเกิดขึ้นมาแก่มาเจ็บมาตายเท่านั้นเลยเป็นของเกิดขึ้นมาเพื่อจะดับไปเท่านั้น ไม่ใช่ของใครเท่านั้นจะเรียกว่าสัพโบ เป็นศูนย์โยสัพโบ ศูนย์โยสัพโบศูนย์โยสัพโบ พอสรุปแล้วเกิดขึ้นมาแล้วมันเท่ากับตายนะ เกิดขึ้นแล้วเนี่ยบวกลบคูณหารเท่ากับตายนะ อะไรอะไรก็เอาไปไม่ได้สักอย่างเลยเดียว คือมันกระโลกมัดเลย ศูนย์โยสบน เห็นได้ชัดเลยว่ามันว่างว่างจากคนว่างจากเจ้าของว่างจาก วัตถุสิ่งของเป็นเพียงสักแต่ว่าธาตุที่ได้ชัดเจนเลย ไม่อนัตตานี่มันจะลงตรงไหน ไม่อนัตตานี่มันจะลงตรงไหนศูนย์โยสบน มันไม่เป็นของของใครด้วย ไม่เป็นของของใครและก็ทั้งจะไม่มีไม่มีใครเป็นเจ้าของด้วย มันหากเป็นจิตเป็นใจเป็นอย่างนั้นเอง หากเป็นร่างกายเป็นอย่างนั้นเอง เมื่อเห็นอย่างนี้แล้วเนี่ย มันไม่มีอะไรจะมาเป็นตัวเลยด้วยซ้ำไปทีเดียวอนัตตาสุญญตานี่ จบไม่จบไปดูเอาเนี่ย หอรบคนไหน